สวัสดีครับ อีกวันกับพัฒนกิจนะฮะ อันนี้ก็เป็น โรงไว้เจนของลูกค้านะครับ มีลูกค้าหลายรายถามนะครับว่า เวลาเดินท่อมาถึงที่ตั้งเจนเนี่ย ต้องเดินยังไงเดินมาถึงตรงไหน เดินแล้ว ต้องทิ้งท่อไว้ขนาดไหนเดินยังไงนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมลูกค้ารายนี้ที่เดินท่อมาทิ้งไว้ให้ทางทีมงานนะครับ อันนี้ลูกค้าใช้ เดินท่อมาใช้ท่อขนาด3นิ้วนะฮะก็เดินเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นตัวดักน้ำนะฮะลูกค้าจะ ทิ้งระดับไว้เพื่อให้น้ำไหลมา ลงตรงนี้นะครับเพราะว่า แก๊สที่วิ่งเข้ามาจะมีความชื้นแล้วมันก็จะเกิดคอนเดนส์ในท่อนะฮะ ถ้าเราไม่ทำตัวดักน้ำไว้ มันจะไปตันที่ท่อแล้วก็แก๊สจะมาไม่สะดวกนะครับ ง่ายๆนะครับเดินแค่นี้ไม่ยากครับไม่ต้องกังวลว่าจะเดินไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวพอเรา เดินท่อเสร็จเราก็จะเอาน้ำเติมไปในท่อพวกนี้นะฮะให้น้ำมัน ขังไว้ไม่ให้แก๊สมันออกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางอีกฝั่งหนึ่งคือทางฝั่งบ่อแก๊สนะฮะว่าเริ่มต้นยังไง ตรงนี้ก็เป็นโซนบ่อแก๊สของลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ตั้ง วันนี้ก็ ปลูกต้นไม้ไว้ซับกลิ่นนะฮะ นี่เป็นหลังฝั่งท้ายร้าว มีท่อแก๊สออก2ท่อนะฮะ อันนี้บ่อแก๊สใหญ่มากนะครับ ลูกค้าใช้มานานแล้วก็แก๊สขึ้นดีไม่มีปัญหานะครับเป็นฝีมือของ ช่างพจน์นะฮะถ้าเกิดมีที่ลูกค้าบอกแจ้งมาเมื่อกี้นะฮะ อันนี้ก็เดินท่อ มีทำลอดใต้ถนนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงลอดใต้ถนนลูกค้าทำไว้แบบไหน บ่อแก๊สนี่ ความกว้างน่าจะ ที่วัดดูนั้นประมาณ แนวราบเนี่ยประมาณ 7,000 ตารางเมตรเลยนะฮะ นี่ลูกค้าก็ทำตัวดักไว้เหมือนกันนะฮะ นี่ต้องคอยมาดู เข้าไปในฟาร์มนะฮะ ก็สรุปเข้าใจง่ายๆนะครับว่าวิธีการเดินท่อแก๊สก็ เดินแบบนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องยุ่งยากขอให้มีตัวดักน้ำ นี่ฮะเดินเลาะฟาร์มไปเลย